ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะคลิปนี้ผมก็จะมาทำรวมเกี่ยวกับแอปนะครับผมที่ผมยังเล่นอยู่นะครับผมนะแอปที่ผมไม่เล่นก็คือผมไม่ได้เอามาลงนะครับผมแล้วก็ผมได้ทำการถอนแล้วแหละก็คือคลิปที่ผมไม่เล่นของผมก็จะไม่เอามาทำคลิปนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็นะครับผมก็คือคลิปเป็นของคลิปที่ผมยัง เล่นแอปที่ทำการหาเงินอยู่นะครับผมซึ่งยังถอนได้นะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมแอปนี้ก็เป็นของแอปเกมนะครับผมนะในการเล่นเกมเก็บตั๋วนะครับผมแล้วก็เอาไป แลกเงินดอลลาร์ประมาณนี้เนาะหรือว่าเอาไปลุ้นเงินดอลลาร์นะครับผมก็ สามารถลุ้นได้สูงสุด500 ดอลลาร์ต่อ สัปดาห์นะครับผมนะก็การเก็บตั๋วก็จะมาหมุนตรงที่สปีนนี้นะครับผมแล้วก็ สามารถมาเก็บจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนะเขาจะมีให้ทำการเชิญหรือว่าทำการเชิญเนาะส่วนรายละเอียดในการสอนของ ในการทำ แอปนี้นะผมก็ได้ทำการลงไว้แล้ว คลิป นานมาแล้วแหละนะครับผมก็ได้ทำการบอกไปแล้วนะครับผมว่า ทำงานยังไงนะครับผมเนาะก็มันไม่มีอะไรมากนะผมแค่ในการเล่นเกมกดสปินแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผม ก็จะได้เชิญเพื่อนก็จะได้อยู่ที่ประมาณ0.10 ดอลลาร์นะครับผมนะ โอเคนะครับผม ก็แอปนี้ก็มาอัปเดตของแอปที่ผมยังเล่นก็แอปนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับผมนะส่วนแรกในการถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับผมเพิ่งผมตอนนี้ผมมีทั้งหมด6ดอลลาร์แล้วเลย4ดอลลาร์ผมก็จะทำการถอนนะครับผมโอเคต่อไปก็เราก็ไปในแอปต่อไปกันเลยนะครับผม เราก็มาในของแอปเฮยโจครับผมเฮยโจเน็ตเวิร์กนะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับผมก็ได้ทำการทำงานมานานแล้วแหละนะครับผมแล้วก็ได้ทำการถอนไปแล้วประมาณ 2,000 บาทนะครับผมก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผม 2,000 กว่าบาทนะครับผมนะ ก็ผมได้ทำการถอนมาแล้วนะครับผม ซึ่งแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่แล้วก็การทำงานก็อาจจะยากขึ้นนิดนึงนะครับผมอาจจะยากขึ้นไปหน่อย การทำด้านของการทำงานนะครับผมแล้วก็ ส่วนในการถอนได้จริงไหมผมก็ได้ทำคลิปถอนมาหลายครั้งมาให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมถ้าใครติดตามผมมาก็อาจจะรู้ว่าผมได้ถอนได้จริงหรือถอนได้ไม่จริงนะครับผม แล้วคนที่มาทำก็อาจจะรู้นะครับผมว่าถอนได้จริงนะครับผมนะ โอเคนะครับผมแอปนี้ส่วนขั้นตอนในการทำงานก็เขามีสอนให้อยู่แล้วนะครับผมว่าทำงานยังไงเนาะแค่เรากดไปเลยนะครับผมว่า ทำงานอินสตาแกรมเป็นยังไงเนาะเขาก็จะเขียนเลยนะครับผมขั้นตอนที่1ทำยังไงขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4นะครับผมเขาจะมีเขียนให้เลยนะครับผมแล้วก็ ส่วนข้างบนนี้ก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นชื่อ Facebook อะไร IG อะไรพวกนี้ของเรานะครับผมนะ ก็เขาจะมีสอนให้เราเลยนะผมว่าทำยังไงบ้างนะครับผม แล้วมันก็จะมีตรงที่จากอันดับแล้วก็ ถ้าเราตีอันดับเราก็จะได้เงินด้วยนะครับผมนะเป็นรายสัปดาห์นะครับผมก็ผมแอปนี้ก็คือผมได้ทำการถอนมาแล้ว หลายครั้งอยู่นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการถอนแล้วสักประมาณ 2,000 นิดๆนะครับผมนะ ก็แอปนี้ก็ยังจ่ายตามปกติถ้าใครสนใจก็สามารถ มาเล่นได้นะครับผมหรือจะไปดูคลิปเก่าๆก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ทำแอปทุกแอปที่ผมได้ทำการมาบอกนี้ลงไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปในแอปต่อไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาในของแอป Thai Daily นะครับผมซึ่งแอป Thai Daily นี้นะครับผมก็ ยังถอนได้อยู่ไหมซึ่งผมได้ถอนไปที่10 บาทนะครับผม ก็ภารกิจในการทำงานเนาะมีคนบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียรหรือว่า กดรับของไม่ได้นะครับผมซึ่ง ให้ทุกคนออกแอปแล้วก็เข้าใหม่เนาะ ของผมก็คือ ผมก็เป็นอยู่เหมือนกันแต่แค่ เอาออกแอปนะครับผมเอาออกจากระบบประมาณนี้หรือว่าปักแอปทิ้งแล้วก็เข้าแอปใหม่แค่นี้เลยนะครับผมก็เข้าใหม่ได้นะครับผม ก็ วิธีในการแก้ก็มีประมาณแค่นี้ที่ผมทำมาแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วเหมือนกันนะครับผมนะ ผมได้ทำการถอนไปแล้วประมาณ 10 กว่าบาทนะครับผมว่าแอปนี้ก็จ่ายจริงนะครับผมนะ แอปนี้จ่ายจริงนะครับผม ก็ประวัติในการถอนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคมีท่านถอนเข้า PayPal แล้วก็ถอนเข้าพร้อมเพย์ประมาณนี้เนาะ ส่วนแอปนี้ส่วนวิธีในการทำงานก็แค่มีการดูข่าว ดูวิดีโอนะครับผมแล้วก็ รอให้มันเต็มประมาณนี้นะครับผมก็สามารถรับเงินได้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข่าวโควิด -19 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รอตัวนี้นะครับผมเต็มนะครับซึ่งแอปพวกนี้สามารถโหลดได้จากทาง Play Store แต่ว่าตัวแอปเฮโจ Network จะไม่มีใน Play Store สามารถโหลดจากทาง Google ได้นะครับผม โอเคก็รอให้มันโหลดเต็มนะครับผมก็สามารถรับของได้นะครับผมของแอปเฮโจไม่ใช่ที่ของแอป Thai Daily นะครับผม ในการอ่านข่าวหรือว่าดูวิดีโอรับเหรียญเอาไปแลกเงินได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เก็บเหรียญง่ายกว่า เก็บเหรียญง่ายนะครับผมนะเก็บเหรียญง่ายกว่าแอปเดี๋ยวผมที่จะไปนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเขาโหลดแนะนำก่อนนะครับผม โอเคเนาะ แค่นี้ครับผมก็จะได้เหรียญแล้วนะครับผม ก็ แอปนี้ซึ่งมัน ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ในการแค่ดูข่าวดูวิดีโอแค่นี้นะครับผมแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นอะไรมากมายถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมาได้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวพวกเราไปในแอปต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาในของแอปนี้นะครับผมซึ่งแอปนี้ก็ การทำงานก็เหมือนกับ แอป Thai Daily เลยนะครับผมก็ไปดูข่าวดูวิดีโอนะครับผม แล้วก็รับเหรียญเอาไปแลกเงินนะครับผมสามารถถอนได้เข้าทั้ง True Money Wallet แล้วก็ ธนาคารเลยนะครับผมส่วนการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ในการอ่านข่าวเนาะ อ่านข่าวนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนๆเข้าไป แล้วมันจะมีตัวรีตรงที่สมุดนี้นะครับผมมันจะมีตรงนี้ มันจะมีรีมาให้นะครับผมแล้วก็ เลื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมรอมันเต็มเนาะ โอเครอมันเต็มนะครับผม ในการอ่านข่าวก็มีประมาณนี้เนาะให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เลื่อนเรื่อยๆพอมันเต็มปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนมาหน้าสุดท้ายเลยนะครับผม แล้วมันก็จะได้เหรียญเขาจะเขียนเลยนะครับผมว่าคุณได้รับ60เหรียญหรือว่าแล้วแต่ ข่าวที่เขาจะมาให้หรือแล้วแต่ว่าเขาจะให้เรานะครับผม ส่วนแอปนี้นะครับผมก็มีกิจการในการเชิญเพื่อนนะครับผมนะ กิจการในการเชิญเพื่อนก็คือถ้าเราเชิญเพื่อนเรื่อยๆเราก็จะได้รับเหรียญเยอะแต่ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเราก็จะได้เหรียญน้อยนะครับผม โอเคส่วนแอปนี้ก็หาเหรียญอาจจะยากกว่า Thai Daily นะครับผมสำหรับคนที่ไม่เชิญเพื่อนก็จะหายากหน่อยนะครับผมนะโอเค ก็แอปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยว ไว้จะลงลิงก์ของแอปทุกแอปลงไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถมาทำได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็วิดีโอเนาะลิ้งคลิปวิดีโอประมาณพวกนี้สามารถกดไปดูแล้วก็วิธีในการทำงานก็ทำได้แต่ถ้าอธิบายไว้ไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนนะกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมซึ่งแอปพวกนี้ก็เป็นแอปที่ผมยังเล่นอยู่นะครับผมแล้วก็ยังจ่ายอยู่เนาะ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ